ก็ถ้าสายพานใหม่นะครับแล้วก็การตั้งตึงที่พอดีสตาร์ทรถมาครั้งแรกก็จะไม่มีเสียงรบกวนนะไม่มีเสียงอีดอาร์ตนะครับผม แม้กระทั่งแอร์ทำงานก็จะเงียบนะครับ ก็เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องอีซูซุนะครับมี2เส้นนะครับผม MU7 นะ MU7 นะครับก็ใช้ สายพานนะครับเป็น 7PK 990 นะจ๊ะ รหัส part ก็ตามนี้ แล้วก็สายพานคอมแอร์ นะ ก็ใช้ของศูนย์นี่แหละของศูนย์อีซูซุนี่แหละ รหัสสายพาน A-52.8 นะ เบนโด รหัส part ก็ตามนี้นะจ๊ะ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับวิธีถอดก่อนถอดไม่ได้ถ่ายที่ลืม สายพานแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งตึง เบอร์12ตัวนี้เป็นตัว หย่อน มูเล่นะครับคลายตัวนี้คลายตัวนี้ให้หลวมสายพานก็จะหลุดมา ข้างล่างนะครับเป็นคอมแอร์ จะมีน็อตเบอร์12ขันตัวนี้ กับตัวนี้นะครับแล้วก็คลายให้หลวม แล้วก็จะมีเบอร์14อยู่ข้างล่างนี่ อยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ข้างล่าง นะจะมีเบอร์14เป็นตัวหย่อนนั่นนะครับเบอร์14ใช้ปากตายจับด้านในใช้บล็อกขันด้านนอกนะครับ เป็น หย่อน นะครับไดชาร์จนั่นเอง นะ นี่พอเราหย่อนปั๊บเราก็กดไดชาร์จลงมานี่ มันก็จะมานั่ง เราก็ถอดได้วิธีใส่นะครับใส่ก็ใส่ ร่อง7ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูครับผม จากนั้นก็ตั้งตึงนะครับการตั้งตึงก็คือเราจะตั้ง ตัวร่อง7ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปเนี่ยขันตัวเนี้ยครับ ดึงออกมานะครับให้ตึงนะครับแล้วก็ตั้งตึง นะครับถ้าเป็นเครื่องมือที่ศูนย์บริการนะครับเขาก็จะมี เขาเรียกว่า ตัววัดกิโลนะครับเขาจะจิ้มที่สายพานแล้วก็กดนะครับว่ามันตึงที่กี่กิโลนะครับจะมีสเปคบอกนะครับอย่างช่างบ้านๆเราก็ คงใช้นิ้วกดนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูถ้าไม่เอียดไม่อาร์ตก็เป็นอันใช้ได้นะครับแต่ก็ตั้งตึง ให้พอเหมาะนะครับสำหรับศูนย์บริการก็จะมีบอกเลยครับสายพานใหม่ ตั้งค่าความตึงกี่กิโลนะครับเขาจะกดแล้วก็มีได้ เกจบอกนะครับว่ากี่กิโลตามสเปคนะครับตามคู่มือนะครับผม สำหรับช่างบ้านๆก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับเอาแค่ตั้งตึงพอประมาณนะครับไม่ใช่ตั้งตึงเยอะนะครับก็จะมีผลเสียครับถ้าตั้งตึงเยอะครับผม ครับ ในเมื่อเราขันตั้งตึงสายพานเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาขันล็อก น็อตของไดชาร์จนะครับเป็นเบอร์14นะครับ นี่คือแน่นนะครับไม่ต้องแน่นกว่านี้เดี๋ยวขันไม่ออก ต่อไปจะขันไม่ออกนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ สายพานนะครับก็คือคร่าวๆเราไม่มีเครื่องมือวัดว่า น้ำหนักเท่าไหร่นะเราใช้มือกดนะครับ กดออกแรงไปนะครับให้มีแรงยุบนิดหน่อยนะฮะ ตัวล่างก็เหมือนกัน นะครับเป็นเอาไปใช้ได้นะครับผม นะครับคร่าวๆจริงๆก็มีเครื่องมือ ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับก็มีเครื่องมือวัดว่าใช้แรงกดเท่าไหร่นะ นั่นคือการตั้งตึงสายพาน แต่คร่าวๆของเราคือไม่ต้องตึงมากนะครับ โอเคครับปิดจ็อบครับผม ก็ถ้าสายพานใหม่นะครับแล้วก็การตั้งตึงที่พอดีสตาร์ทรถมาครั้งแรกก็จะไม่มีเสียงรบกวนนะไม่มีเสียงอีดอาร์ตนะครับผม แม้กระทั่งแอร์ทำงานก็จะเงียบนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อย เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถนะถ้าเกิดว่า มีเสียงเอียดอาร์ต เวลาสตาร์ทเครื่องนะให้สันนิษฐานได้เลยครับสายพานของท่านหย่อนนะ ให้ตั้งตึงก่อนตั้งตึงสายพานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหย่อนเส้นนี้แหละครับอีซูซุนะเส้นบน ถ้าตั้งตึงแล้วตึงรู้สึกว่าตึงเต็มที่แล้วยังดังอีกก็สายพานท่านเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนได้เลยครับ2เส้นรวมกันก็เส้นละประมาณ220 บาทนะ400 กว่าบาท2เส้นประมาณนั้นนะครับผมเปลี่ยนเองนะ แต่ถ้าไปเปลี่ยนร้านก็แล้วแต่เขาบวกค่าแรงนะครับ300 500แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ร้านนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับเชลินมิกเซอร์ครับสวัสดีครับ